ในยุคหนึ่ง หากนึกถึงผู้นำด้านเครื่องเกมคอนโซลภายในบ้าน ใครๆก็คงต้องพูดถึงชื่อของ Nintendo ขึ้นมาเป็นอันดับแรก แต่ก็เหมือนกับสัจธรรมของโลกที่อะไรก็ไม่จีรัง เพราะอยู่มาวันหนึ่ง PlayStation ของ Sony ก็เข้ามาตีตลาดจนชื่อของ Nintendo ไม่ได้ถูกพูดถึงขึ้นมาเป็นชื่อแรกอีกต่อไป เมื่อมีใครถามถึงเครื่องเกมยอดนิยมตั้งแต่ช่วงกลางยุค เก้าสิบ ก่อนที่ PlayStation สอง จะมายกระดับให้คอนโซลเป็นมากกว่าแค่เครื่องเล่นเกม โดยเทคโนโลยีที่สุดล้ำณเวลานั้น เมื่อรวมกับเกม Exclusive ชื่อดัง ทั้งจาก Sony เองและค่ายเกมภายนอก เลยส่งผลให้มันกลายเป็นเครื่องเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาลโดยยอดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่อง มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ PlayStation สาม สี่ ห้า ก็ยังคงเป็นทางเลือกแรกของเกมเมอร์หลายๆคนในหลายๆยุคที่ผ่านมา แต่เราจะเคยฉุกคิดกันไหมว่าทุกวันนี้เรายังเลือก PlayStation ห้า ด้วยเหตุผลเดิมเหมือนในยุคก่อนๆกันอยู่หรือเปล่า และนั่นก็คือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกันในสารานุเกม ตอน PlayStation ห้า ยังน่าซื้อเพราะอะไร จริงอยู่ที่ Nintendo และ Sony จะเคยเป็นคู่แข่งโดยตรงกันมาก่อนในช่วงกลางยุค เก้าสิบ จนถึงกลางยุค สองพัน แต่พอ Nintendo เริ่มค้นพบทางใหม่ของตัวเองตั้งแต่ยุคของเครื่อง Wii เป็นต้นมา ก็ดูเหมือนว่า Nintendo และ Sony จะแทบไม่ได้รบอยู่ในสมรภูมิเดียวกันอีกต่อไปแล้ว แต่พวกแฟนบอยบางกลุ่มยังจ้องจะกัดกันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะรู้ยัง เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ยังดูจะเป็นคู่แข่งกับ PlayStation ของ Sony ตั้งแต่นั้นได้ จึงน่าจะมีแต่ Xbox ของ Microsoft เท่านั้น หากจะหาคำตอบให้กับประเด็นหลักของเราในวันนี้ ก็คงต้องย้อนอดีตกันไปตั้งแต่ต้นยุค สองพัน ที่แม้เครื่อง Xbox รุ่นแรกจะถูกเครื่องเกมแห่งมหาชนอย่าง PlayStation สอง ทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นโดยยอดขาย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านเครื่องต่อ ยี่สิบสี่ ล้านเครื่อง แต่ Xbox ก็ยังถือว่าแจ้งเกิดในวงการเกมได้อย่างดูมีอนาคตพอสมควร เพราะยังไงก็ยังมีผู้ใช้พอๆกับ GameCube ของ Nintendo ที่ขายได้ ยี่สิบสอง ล้านเครื่อง แต่บัลลังก์ของ Sony ก็มีอันต้องสั่นคลอนครั้งใหญ่ในยุคถัดมา ที่นอกจากคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Xbox สามหกศูนย์ จะออกมาก่อนเป็นปีแล้ว PlayStation สาม ที่มาทีหลัง ยังวางขายด้วยราคาที่แพงกว่า แถมยังทำเกมลงยากกว่าด้วยในมุมมองของนักพัฒนาเกมจากทั่วโลก อีกทั้ง Microsoft ยังมีแผนทางการตลาดที่ดี และมีความเหนือกว่าด้านระบบ network ของ Xbox Live ที่แม้จะต้องเสียค่าสมาชิกรายเดือน แต่เกมเมอร์จำนวนไม่น้อย ก็ยอมที่จะจ่ายเพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่าในการเล่นเกมแบบ multiplayer ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนั้น แทนที่จะเล่นฟรีบน PlayStation Network จึงส่งผลให้ PlayStation สาม ทำยอดขายไปได้เพียง แปดสิบเจ็ด ล้านเครื่อง ในขณะที่ Xbox สามหกศูนย์ ก็ตามมาติดๆที่ แปดสิบสี่ ล้านเครื่อง แต่หนทางที่ดูเหมือนจะสดใสในยุคหน้าก็กลับกลายเป็นจุดพลิกผันตั้งแต่เริ่มต้น เพราะ Microsoft ดันไปขุดหลุมฝังตัวเองเสียก่อน ในปี สองพันสิบสาม ที่งานแสดงเกมอันเป็นศูนย์รวมของผู้คนในวงการอย่าง อี ทรี หรือ Electronic Entertainment Expo ยังเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่สุดของวงการเกมในแต่ละปี ทุกสายตาที่ไม่ใช่แค่เพียงผู้คนในวงการเกม แต่ยังรวมไปถึงวงการเครื่องใช้ไฟฟ้าและสื่อบันเทิง ต่างจับจ้องว่า Sony และ Microsoft จะนำพาเครื่องเกมยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึงอย่าง PlayStation สี่ และ Xbox One ไปในทิศทางใด Microsoft ในเวลานั้นเลือกที่จะให้ Xbox One เป็นศูนย์กลางของทุกความบันเทิงที่มี output เป็นหน้าจอ ไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอาไว้เล่นเกมเป็นหลักอีกต่อไปแล้ว ส่งผลให้เกมใหม่ๆที่ถูกเปิดตัวมาพร้อมกับเครื่อง กลายเป็นเหมือนสิ่งที่จำต้องเอามาโชว์ แต่ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญหรือสร้างความน่าตื่นตาให้กับฐานผู้ใช้เดิมเท่าที่ควรหากแต่จะยังดูเหมือนถูกด้อยค่าลงด้วยซ้ำ เพราะในตอนแรก Microsoft เลือกที่จะฆ่าตลาดเกมมือสอง โดยการบังคับให้ผู้เล่นทุกคนที่ซื้อเกมของ Xbox One แบบแผ่น จะต้องใส่แผ่นแล้วลงทะเบียนผูกกับ Account ของ Microsoft ผ่านระบบออนไลน์ หมายความว่าแผ่นเกมแต่ละแผ่นที่ซื้อมา จะใช้เล่นได้กับเครื่อง Xbox One ที่มีเราเป็นเจ้าของ Account แค่คนเดียวเท่านั้น รวมถึงถ้าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเครื่อง Xbox One ของเราก็จะไม่สามารถใช้งานได้จนกว่าจะต่อเน็ตเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งเท่านั้น เห็นแบบนี้แล้วต่อให้ไม่ใช่ Body Slam ก็คงต้องบอกว่าชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น หากภาพลักษณ์ของ Xbox One ในสายตาเกมเมอร์ยังไม่แย่พอ คุณเจฟ คีลี่ อดีตสื่อเกมที่กำลังจะผันตัวมาเป็นผู้จัดรายใหญ่ของวงการ ก็ได้ยื่นน้ำมันให้ Microsoft ไปใช้ราดตัวเองด้วยคำถามง่ายๆว่าแล้วถ้าเกมเมอร์คนไหนเขาไม่สะดวกที่จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตล่ะ จะให้ทำยังไง คุณดอนแมทริกที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายใหญ่ในแผนก Xbox ของ Microsoft ในตอนนั้น ก็ตอบมาอย่างทันควันว่า ถ้าใครต่อเน็ตไม่ได้แบบไม่ได้เลยจริงๆ เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่รองรับคุณอยู่ ซึ่งชื่อของมันก็คือ Xbox สามหกศูนย์ อ่า อะไรดลใจให้พี่พูดประโยคนั้นออกมา เหตุการณ์นั้นส่งผลให้ฮอลล์ที่ Sony จะใช้เปิดตัว PlayStation สี่ กลายสภาพเป็นห้องเชือด Xbox One ในทันทีที่คุณแจ็ค เทรตัน ประธานของ Sony Computer Entertainment อเมริกาในขณะนั้น ขึ้นเวทีมาเพื่อกล่าวว่า PlayStation สี่ จะรองรับแผ่นเกมมือสอง เพราะพวกเขามองว่าถ้าเกิดใครจ่ายเงินซื้อแผ่นเกมมาแล้ว คุณจะเอามันไปให้เพื่อนยืม จะเอาไปขายต่อ หรือจะเก็บมันไว้กับตัวเองตลอดไป มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ แถมเครื่องเกมของเราจะไม่หยุดทำงานถ้าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนผ่านเน็ตอะไรเลยด้วย
For instance, PlayStation four won't impose any new restrictions on the use of P S four game discs.
ถ้าการเชือดในห้องยังไม่พอ คุณชูเฮโยชิดะ อดีตประธาน Worldwide Studios และคุณอดัมบอยส์ อดีตรองประธานฝ่ายประสานผู้จัดจำหน่ายและผู้พัฒนาของ Sony ก็ร่วมมือกันทำคลิปสาธิตวิธีการแชร์เกมบน PlayStation สี่ เพื่อล้อเลียน Xbox One กันในแบบที่แสบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คุณฟิลสเปนเซอร์นายใหญ่ของ Microsoft Gaming ในปัจจุบันก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่า อี ทรี ในปีนั้นมันทำให้ทีมงาน Xbox ภายใต้การนำของคุณดอนแมทริกเจ็บกันสุดๆไปเลย เพราะมันไม่ใช่แค่ผลกระทบทางความรู้สึก แต่มันยังส่งผลไปถึงด้านธุรกิจอย่างมากด้วย ในเวลาต่อมา ถึงแม้ว่า Microsoft จะยอมกลับลำในภายหลังเรื่องการจำกัดสิทธิ์ของแผ่นเกม แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เพราะเกมเมอร์จำนวนไม่น้อยที่เคยเล่นเกมบนเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ เป็นหลัก ตัดสินใจหันไปหา PlayStation สี่ กันหมด ทำให้พอจบยุคนั้น PlayStation สี่ เลยทำยอดขายรวมทั่วโลกไปได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านเครื่อง ในขณะที่ Xbox One ทำไปได้เพียง ห้าสิบเจ็ด ล้านเครื่องเท่านั้น แม้จะไม่มองว่า Microsoft เดินเกมพลาดไปมากแค่ไหนในช่วงต้นยุคก่อน แต่หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Sony ครองใจเกมเมอร์ส่วนใหญ่มาในหลาย ๆ ยุค ก็คือเกม Exclusive ที่หาเล่นไม่ได้บนแพลตฟอร์มอื่น นอกจากบนเครื่องตระกูล PlayStation และนั่นก็นำเรามาจนถึงปัจจุบันที่เป็นยุคของ PlayStation ห้า และ Xbox Series ที่ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงปีที่ สี่ ของแพลตฟอร์มแล้ว ถ้าให้วัดจากในอดีต จะบอกว่านี่เรากำลังเข้าสู่ช่วงวัยกลางคนของเครื่อง PlayStation ห้า ก็คงไม่ผิดนัก แต่ทุกวันนี้ Sony ปล่อยเกมยุคใหม่มาให้เราเล่นบน PlayStation ห้า แล้วกี่เกม หรือจะถามให้เห็นภาพชัดกว่านี้ก็คือ Sony พัฒนาหรือจัดจำหน่ายเกมที่หาเล่นได้เฉพาะบน PlayStation ห้า ในตอนนี้มาแล้วกี่เกม ก็อย่างที่เห็นว่าเราคงพูดได้ไม่เต็มปากเหมือนในยุคก่อนๆแล้วว่าเลือก PlayStation ไว้ยังไงก็มีเกม Exclusive ให้เล่นไม่หวาดไม่ไหว แต่ถ้าอย่างนั้นแล้วอะไรล่ะที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังเลือก PlayStation ห้า มากกว่า Xbox Series
You have no idea.
คำตอบของคำถามนี้ก็คือ มันเป็นเพราะภาพลักษณ์ที่ดีของ PlayStation ที่ Sony สั่งสมมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ยุค PlayStation รุ่นแรก มันทำให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ เชื่อมั่นในแบรนด์ PlayStation ว่าถ้าคุณเป็น Hardcore Gamer เลือก PlayStation ไว้ยังไงก็ไม่ผิดหวัง แต่ความต่อเนื่องนั้นมันกำลังส่งสัญญาณที่อาจจะบอกว่ามันกำลังอ่อนแรงลงก็คงไม่ใช่ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนไปด้วยต่างหาก จริงอยู่ที่เกมอย่าง God of War Ragnarok หรือ Horizon Forbidden West จะยังเป็นเกมที่มีคุณภาพสูงในด้านที่แต่ละเกมต้องการจะนำเสนออยู่ แต่สิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปในยุคนี้ก็คือ เพื่อให้ได้มาซึ่งเกมที่มีคุณภาพสูงจนน่าจะการันตีรายได้ได้ในระดับหนึ่ง การไฟเขียวให้กับการสร้างเกมต่างๆ จากหลายสตูดิโอในเครือของ Sony จึงเป็นไปได้ยากขึ้น เพราะหนึ่งในข้อแม้สำคัญก็คือ ถ้ามันไม่น่าจะขายดีหรือทำเงินได้เป็นเทน้ำเทท่า มันก็อาจจะไม่ได้ไปต่อ ข้อดีของแนวทางนี้ก็คือเกมเมอร์จะยังคงเชื่อมือในทีมงานมากความสามารถของ Sony ได้เหมือนเดิม ว่ายังไงเกมของพวกเขาก็จะมีคุณภาพสูง แต่สิ่งที่อาจขาดหายไปก็คือ ความแปลกใหม่หรือความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้เกิดเกมอย่าง Dreams หรือ Gravity Rush ที่แม้จะขายได้ไม่มากเท่าเกมกระแสหลัก แต่มันก็เป็นตัวเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคในวงกว้างมากขึ้น สุดท้ายนี้สำหรับเกมเมอร์ที่เลือก PlayStation มาโดยตลอด เพราะผูกพันหรือชื่นชอบในหลายๆ ไอ พี หลักของ Sony ก็คงวางใจได้ว่ายังไงก็จะมีเกมเหล่านั้นมาให้เล่นกันอยู่แน่ๆ แม้ว่าบางเกมอาจจะหาเล่นได้บนแพลตฟอร์มอื่นเหมือนกันก็ตาม แต่หากมองถึงอนาคตแล้ว Microsoft ที่เคยขัดขาตัวเองจนเสียหลักล้มไปในยุคก่อน ก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้โดยการเปลี่ยนแผนทางธุรกิจ ไปเน้นซื้อกิจการหลายๆสตูดิโอภายนอก เพื่อที่ในอนาคต พวกเขาจะได้ใช้ทรัพยากรหรือทีมพัฒนาจำนวนมากที่มี ในการช่วยกันเข็นเกมหลายๆขนาดหลายๆแนว ออกมาให้ได้เยอะๆ เพื่อที่ service หรือบริการที่กำลังจะเป็นรายได้หลักในวงการเกมของ Microsoft อย่าง Game Pass จะโตวันโตคืน และกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่าสำหรับคนเล่นเกมทั่วไปที่ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ hardcore gamer อีกแล้ว
Good luck. Have fun.
และทั้งหมดนี้ก็คือสารานุเกมของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กันคนละที หรือกด subscribe กันไว้ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งคลิกเข้ามา พวกเราคือ Online Station แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ